โอ้ยเออนี่ต่อ
เอาหอมหอม
มาหอมก่อนหอมก่อน หอมบัวก่อนจากไปแต่ว่าแม่บอกให้ไปเลยหอมบัว อืมหอมอีก อืม
อ่าสบายดีป่ะลูกก่อนนี่
สบายดีปลาดุ้งมานี่ โดยได้แม่ปัดให้นะ
ไม่ สบายดีป่ะลูก
สบายดีปลาดุ้งก่อน บายบายเบิ้งสบายดีงามอีดาเป็นคนบ่อีดาสิเป็นคนบ่หู
สบายดีงามก่อนเขาจะบอกให้ไป
ถ้าสบายไปแล้วสบายดีมากมาสบายดีปลาดุ้ง อืม ปวด
สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุทุกคนมื้อนี้ มารอนจิพาน้องคิงเมื่อเด่นบาทเนาะเมื่อ ไปหาน้องชายปานไปหาย่า <laughs> นี่ก็จากเมื่ออาจจะสิเมื่อเมื่อก็พ่อบ่ ฮะ
อาบน้ำเนี่ยไปหอดกูค่ะ
ไป ไปเมื่อ
สบาย
คิงหมดไปเนาะ ไปกับน้องคิงสองคน ไปดาปะ แต่จะเมื่อหาไผแบบมึง ฮะ
คนบ่หูละที่ดื้อแม่บอกให้สบายดีบ่สบายดี
บสบายดีกันดิ ไป
บ่ต้องเมื่อหรอกจ้ะ สบายดีงอม มาไว้ อืม คนบ่เป็นตาฮัก คนบ่หู
คือไปไปเนาะ เอาสิเดินทางกันเลย เมื่อผ่านตั้งนางเมื่อนี้ไปหาเอาน้อยเอาซุก ไปหาไอ้นิ้วไปหา น้องสายบาน เนาะ อ๋อ ไปยัง รู้จักทางเมืองเฮือนอยู่บ่ฮะ ใช่แม่เอาใช่ ฮะ ยังไม่ติดอ่ะ ไปไป อืมไปมา อืม เอ้า ไป ไป อุ้ยเขิน อุ้ยเขิน ไปเลยไหม นี่คือมาเขินจะมากอดพ่อตรงไหน ไปเลยไหม
มายังขิง
พออยากมาอ่ะอ่ะ
ขิงอยากมาบ่หาพอดีแล้วมาดกกะซอยบ่าวเอาซอยเอา
ไปเลยไหม โอ้ ใช้หนองชายป่านไปใส่ โอ้ไปหาไปหาที่ไหนไปหาไปมึงที่ไหน ไป
ไผมา เอาไผมา โอ้ ละอีหยังสบายดี โอ้ ละอีขออีนางมาอันนี้กู
อีหยังขอยเอาแฮมาส่งจ้ะ
ว้า
แฮเอาไปตั้งแต่ ปลาขึ้นหวยพี่น้องเอ้ย
ว้า
<laughs> เดี๋ยวมาส่งเลย
โอ้
ไปเด่น
โอ้มาพี่ลูกมาเลย
เด่นกับน้องเด่นกับหายเด้อ ลกกะมื้อนี้บ่นี่ลำมื้อนี้บ่
น้ำมืออื่น
ลำมื้ออื่น เออ เดี๋ยวมาเบิ่ง ตอนนั้นเอื้อยกับ ครูจอยข้าจอยลกกะเนาะ ลกกะ ดำหน้ามื้ออื่นนะ เพิ่นหากะสิดำหน้านะ ขาหักกะยะ กะสิลกกะ กะ โอ้ ลกกะเลยเนาะ
สวัสดี สวัสดี มายังไง
บ่บ่ได้มัดเอาบ่
มันต่อ
ใช่น้ำคิงมาเด่นชื่อ
มากับน้ำจิ้งสองคน
อืม
เดี๋ยวว่ามาทำหน้าสวย
ดำใช่บ่ทันได้ดำ
นี่กำลังเบิด
ไทยไทยนะโอ้สิได้อยู่บ่ได้ไทยนะมื้อนี้ โอ้ เอาแต่เด่น TikTok อยู่ เอาแต่ถ่ายคลิปลง TikTok อยู่น้องชายเขา
โอ้มายัง สวัสดี ไถหน้าซอยข่อยบ่
เออแค่เดียวแต่เช้าโอ้โห
โอ้หากระลกมึงเนี่ย
มาจะถ่ายคลิปลง TikTok ได้เนาะ
โอ้ โอ้ยถ่ายคลิปลง YouTube นี่แหละ <laughs> มายัง
ว่า มาเด่นซื่อ
อ๋อ
มาถ้าไอ้น้ำคิงมาเด่น
มาคนเดียว
มากับไอ้น้ำคิง
เอื่อยเลย
บ่ได้มา
ใส่สุดคืออีสังนี่
<laughs>
เสือยุบใน
ที่แรกเราบอกแรกขาดเลยวันนี้
เออสองให้ค่ะบัดเห็นแล้วสองให้เนี่ย
เออ เมื่อนี้เห็นแต่ส่งให้
เออ นักเคยมันบ่ได้จับเพิ่ง
นักบ่ คนให้ที่ก็บอกสุก
เออ อย่าเออไปคนละให้เนาะก็เนาะแม่นเลยนะไปมันตัวนั้นซะ เอาให้เดียวเลยนะเอา
อ่ะ กะดำหน้า น้ำกิ้งกะ เอาเงินไปให้ซื้อขนมกับ อันนี้
ไปตรงนี้
เอาเงินให้ผู้ละสองพันไปละหันขา ไปเอง
ให้แล้วผมยังตอนสิลงก็ให้ได้สองพันซื้อขนม
แต่เต้ใส่กูตีหน่อย อ่าพี่น้องเพนนะข้าวเดียวเท่านั้นกินข้าวก่อน
มาพี่น้องมา กินข้าวเพลนเนาะ
มันเด้อพี่น้องเด้อสบายดี
สบายดีเด้อมามา
สุขคน
ได้เมนู
เนาะ น้องน้ำคิงเพิ่นไปกินไก่นิวพุ่นเนาะ กินไก่นิวอยู่พุ่นบ่ได้บ่ได้มาอัน
มันบอกโทรมา
บ่ได้อันนี้ดอก มาหาแต่ไอ้นิว
แกงมันนี่
แกงปลาอันนี้
แกงปลาพี่น้อง
ไปเด่นแต่ก็ไอ้นิ้วเนาะ
ใส่ผัก
อืม โทรศัพท์ไฟหลัง
นี่หับข่อยมั้ง
อันนี้
ไปหามันดิ
สาวโทรมาว้า
หมอสุกกับ ยังข้าอยู่ข้าเวียก มันแบบอีอ้วนนี่นะเนี่ย อืมสบายดีป่ะลูกนะ
สบายดีเลยลูก
มา
สบายดี
อ่ะกบไปอย่างอ่ะป้านป้านป้าน
สบายดี
อืม
ป้านเอ้ยป้าน
สบายดี พ่อแม่ป่าลูกมาจิ
ป้านป้าน
อ่ะอันนี้ลูก โอเคค่ะ อาย
อีพ่อก็จะไปใช้ ย่างไปกลางบ้านพวก
เอา
อืม
อืม
ให้ว่าแกะออกค่ะ
เบิดพ่อมึงหันแรกเกะ
ลม
มัดไว้ดี
ลมพัดมา ไพ่เข้ามาเอาเจ้าอ่ะ
เล็กน้อย ของมาเด่นน้ำซื่อๆบ่ได้หับไหม
อืม
เอฟซี
เล็กน้อย ในติ๊กต็อก มาเริ่มพี่น้อง ปลาได้มาน้ำระบาว
แกงใส่ผักบก
ต้องใจเห็นยังกินอยู่เพื่อน ไป
อ๋อปิ้ง
เอากินบ่ลูก กินบ่
แกงแสบดิ
กินบ่ คือปลาเค็ง
สีมันโหดร้ายเนาะ
อืมก็โบราณอะไรดอก
ร้ายบ่
อืมมันก็แซ่บเนื้อมันแซ่บกว่า
เอาพี่น้องขอตัวกินข้าวก่อนเด้อ น้องน้ำคิงเพิ่นม่วนแห้งเนาะเพิ่นมีโมเดล
ธรรมรักธรรม
มีโมเดลใกล้นิ้ว
โอ้ มือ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 
แต่แม่หนัง
จอมมาและคำมี
เล่นเกมบ่ล่ะ
ทำมาได้
ฮะ อันที่อันนี้
ทำบ่ช่
อืม
วยเธอได้ช่วยน่า
อีกคืนนี้
ยาจะกินก่อน
ทำบ้าแบบนี
สบายดีป่ะลูกเนี่ยแหละ
้
ลูกไปแบบไข้แน่
เธอจะว่า
มันมันมี
อืม
ทำบ้าดี
เอามาสบายดีละ
สมุนไพร
ทำดีเด้อ
อืมได้อีกนะ
ดำบ้าดอดื้อ
สบายดีพ่อแม่ปลาลูกแต่ว่าพักกันบอกดี
ดื้อดื้อดื้อ ดื้อทำมาแบบนี้
มันเป็นสมุนไพร
ทำมา
มันเป็นคือสมุนไพรมันหอมอีปีหอมกูหอม
ทำมา ทำมาทำมาทำมา
ปีมันหอมมันมาดมเบิ่งมันเป็นสลามของคน
ตื้อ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  ธรรมาดามีทา
ไปคุยกับไผ คุยกับผู้สาวอีกแล้วตายแล้ว โอ้ใช่ครับ น้องเขาบ่ธรรมดานะ โอ้ ดี ฮะให้บอกพี่น้อง
จักซื้อเจ้าเลย
ฮะ
สวัสดีไอดอนเนาะ
โอ้ย
ส ไทย
แต่กี้คือบ่แม่นคนนี่นะ
สไลด์ แวนคุณแพนนะเฮ้ย
โอ้ยอยากได้เด็กน้อยชุดนี้เด้ เฮ็ดนะโอ้ ไปเมื่อไปนอนนอนแล้วก็เมื่อเอาพอ
ร้องเพลงเสียงแปะเสียงแปะ
นี่จักหน่อยก็สิได้เมื่อนะพี่น้องเอ้ยบ่รอดมาก็มีอันนี้เนาะ จะจักเมื่อนะพี่น้อง จักสติน เพราะว่าอยู่เพื่อนมันมีอยู่แต่แต่กี้เนาะเพราะว่าน้ำท่วมมันก็เลยติดบ่ได้ บ่ดอนที่เอาไปตัดเห็นลักหัวตัดลักหัวอยู่อันนั้นเนาะ อยู่สวนมาดอนนั่นแหละพี่น้องตัวเขา ตัวเขารุดกองไว้ขี้เหงื่อนั่นแหละ ตัดใหม่ตัดพื้น เพราะว่าสิได้มันเนาะสิจูดก็สิได้มัน ได้สิ หาตัวนั้นมันเฮ็ดลักหัวอะไรก็เฮ็ดลักหัวตัวนั้นมันเฮ็ดพื้นก็เฮ็ดพื้นน่ะนะบ่อยากจูดมันนะพี่น้อง นี่แหละเอาจากเมื่อ <laughs> จากหน่อยเนี่ยเนาะตัวนี้มันก็คือสิเรื่อยง่ายแล้ว เจ้าน้อยก็สิได้เมื่อเลยเนาะ น้องเพียงเพิ่นยังเด่นม่วนอยู่ โอ้มันก็ยังแดดแน่ ยังแดดอยู่ อ่ะพี่น้องตอนนี้ก็สิเมื่อยเนาะคำนะ <laughs> อู้ เอาอันนี้ของน้องเมื่อเอาเลย อะไรแบกของน้องเมื่อเอาเนี่ยพี่น้อง แบกของน้องสายป่านเมื่อ <laughs> คือจะเมื่อนั่นนี่ดอกฮะ จะของน้องเมื่อ ใจน้องมาดูดมาซะเมื่อฮะ เมื่อ
<laughs> เออเอามือก็เอาจ้ะ
เอาดูดได้มั้ง
อ่ะ
บ่เคยดูเพิ่นก็อยากรู้
ว่าอย่าติดถิ่มเด้อลูกเด้อ
อืม
อันนี้สองอันน้องอันหนึ่ง
แม่เอายังหายแม่
นุ่มมา
เอามี
ขนม
มีปลากระป๋อง
นี่ก็ไป
อันนี้บางหน้าเอาไม่เท่าเอาใหาย อ่ะโอ้ของปจิได้แต่บ่จักจักบ่จักน้องน้ำพิงบ่จัก
มาจากอิหยัง
จักจะตินนี่
เออ
เอาไปเรื่อยไหม
ยากคันสิเฮ็ดแนวใดคันบ่มัดจักใส่โดด
ตัดไหม ฮะ
แต่มัดจักหันใส่โดดก้นโดด จักหันมัดใส่ก้นโดด
จะถ่ายรถ
อืม
เอออันนี้ก็ใบสตา
อืม
แล้วก็อุ้มนะพี่
อืมนี่
เพราะยันได้น้ำคิงรับคนนะ คันคิงบ่รับก็ คิงมือเดียวก็ได้
นี่
เออเสียว
ไปมัดจักใบก้นโดด
บ่อยู่หรอกแม่คันบ่เสือกอยู่
โย่พ่อมึงมัดโย่อืม
อยู่ อืม ไปพี่น้อง
ตัวนี้ใส่กระตา
เดี๋ยวเมื่อยเนาะ อืม
ไป
น้องเป็นมาส่งเนาะ ส่งอยู่ทั้งทายแหละอืม
เอาเมื่อตัดอันนั้นบ่
เออตัดไม้ตัดเสาตัดพื้น จากก่อนมันตายอยู่เพื่อน น้ำท่วมบางทีกายนะแปลงกับอะไร
ถ่อมมันฮะ
ไป อืม
เอ้ามันหนามถ่อมใช่ปะ
ผมอยู่นะอันนี้ว่าอยู่นะ
อืม
แช่ว่าอยู่นะอยู่เทียงน้ำท่วมตาย <laughs> ดูดแบมาเลย เอ้า
รักแบ้ใครก็แบ้
แบใต้ป่านเห็นสองอัน เป็นบรูดตัวนี้เนี่ยเอามือเลย
ไม่อยากดูแบ้เนาะ
อืมดูดแบ นะไว้ลูกนอนกับแต่นอนเมื่อนี้ข้าจะเด่นใกล้นิ้ว โอ้ บาทนี้ไม่เคยขี่เหือเฮ้ย น้ำกิ้งไม่เคยขี่เหือ
เออ
อย่านะ
ให้ถามว่าหน่อย
ไป
อย่านะ
หาดิแป๊บหนึ่งไปซื้อข้าวเดียว
สากเพื่องามขนาดนี้
สาวยังซื้อบอกเพิ่น
สาชื่อจังไรเลย
ซื้ออา
บู
อะโดยเห็นบ่
บ่แม่นที่บ่มีตื้อ
จับจับละจับอ่ะจับ
อ่า
ไปซื้อใส่หน่อย
มือพ่อนี่
นี่นะให้ไอรอนพาไปซื้อนี่อยู่นี่ เพื่อนในสวนนี่เนาะ
อืม
เจ้าก็นั่งถาข้าวเดียว
อ่ะ ไปขึ้นขึ้น เดี๋ยวก่อนดิถามพ่อก่อนดิได้ มัดได้ไหนทีละอยู่บ่ ได้อยู่เนาะ
อืม ขี่ไปขี่มาเต็งตาเดียดแตก
มันเป็นนะ มันเออมันดันก็ตาเดียวเนาะ
เออ <laughs> ความขืดนะนะ <laughs> หืม เอาไว้ตั้งอยู่เทิงนั่นแหละดีนะ อืม มัดขางนี้มัดขางนี้ไปกันแล้ว อืม ทำไมมัดตัวนี้
โอ้ อันนี้เรียบร้อย
อืม
โอเค
ระวังมันดุดเด้อมันมัดดี มันดุดนี่ เออเอามาพี่ โอเค แม่นนั่นนะ มันจะไปหอย <laughs>
โอเคปะลาขึ้น
อืม
โอ้ยินยังบ๊ายบายเอานะ
บ๊ายบายอ่ะบ๊ายบายเอานี่บ๊ายบาย
บ๊ายบายเอา ไป
เมื่อกันเด้อสิมาวันนี้
เอาละพี่น้องบอลอนก็สิได้เมื่อยเนาะเห็นไหมก็สิได้ปิดคลิปไว้เพียงส่ำนี้เด้อ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บอลอนเด้อพี่น้องพบกันคลิปหน้าสบายดีสบายดีนะ
บ๊ายบายพี่น้อง บ๊ายบาย